มื้อนี้เป็นมื้อสำคัญของน้องอ๊ะอายอีกวันหนึ่ง คือวันที่ต้องกราบลาพ่อจ๋า ซึ่งไม่ได้ไปด้วย เดี๋ยวท้ายคลิปคุณย่าสิบอกนะคะ ว่าเหตุผลที่พ่อจ๋าไม่ไปด้วยคืออะไร ตอนเช้าผ่านไปแล้ว แต่เฮาก็บ่รู้ว่าพ่อไม่ไปด้วย แต่ตอนเนี้ยคุณย่ารู้แล้วว่าเป็นหยังพ่อจ๋าจั่งบ่ได้ไปด้วย มื้อนี้อีหล่าน้อยได้ตื่นแต่เช้าเหมือนเดิมนะคะ กราบลาปู่ออด กราบลาย่าลำ กราบลามามี และที่สำคัญ กราบพ่อจ๋า ลาพ่อจ๋า ช่วงลากับพ่อจ๋านี่แหละ น้ำตาแตกเลย กอดพ่อจ๋าแล้วสายตาคือเข้าใจเหตุผลว่าทำไมพ่อถึงไม่ไป แต่กะสายตามีความอาลัยอาวรณ์พ่อ แต่น้องก็รู้ว่าหน้าที่นี้ หน้าที่มื้อนี้สำคัญนัก หน้าที่การเข้าไปห้องอัดนี่เป็นการสร้างอนาคตของอีหล่าน้อยนำ แล้วก็ทุกคน ทุกคนในแวดวงนี้ บ่ว่าสิเป็นพ่อๆ แม่ๆ ในเสียงวิหค พ่อๆ แม่ๆ ในเสียงหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร พร้อมทั้งปู่ย่าตายายทั้งหลายในเสียงวิหค ฝากอนาคตไว้กับอีหล่า และเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงถ้าอีหล่าตั้งใจเฮ็ด เพลงนี้สิเป็นเพลงที่เปลี่ยนชีวิตอีหล่า เพราะว่าได้อาจารย์ดี ครูเพลงมือดีมาแต่งเพลงให้ ซึ่งรอมานานมาก พ่อจ๋ารอสิ่งดีๆ ไว้ให้อีหล่า โยทุกอย่างไว้เลย เพื่อจะรอเพลงนี้ เมื่อเพลงนี้มา ก็จัดดนตรีทันทีเลย อาจารย์สวัสดิ์ สารคามเป็นคนใส่ดนตรีให้ ย่านุเป็นโปรดิวเซอร์ พ่อจ๋าเป็นผู้ให้ทุกอย่าง แล้วก็ FC เป็นกลุ่มที่ให้กำลังใจ ทุกคนให้กำลังใจอีหล่า ทุกคนพร้อมที่จะรอเชียร์อีหล่า รอเพิ่มพลังให้อีหล่า แต่วันนี้เป็นวันสำคัญของอีหล่าที่สุด สายตาที่มีความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่น ความอดทน แล้วก็คุณย่าคิดว่า อ๊ะอาย สกุณาพร มี มีพลังเพียงพอที่จะสร้างผลงานชิ้นนี้ออกมาให้ดีๆ หนูทำได้ หนูมองเห็นสายตาหนูแล้ว หนูแน่วแน่ แล้วก็ย่านุกับพี่เต้าโดนไปด้วย พร้อมทั้งพี่เบนซ์คนใหม่ พระเอกใหม่นะคะ ไปด้วย ครั้งนี้น้องไปกับย่านุ ไปกับพี่เต้าโดน ไปกับพี่เบนซ์ ไปกับใครก็เหมือนเดิมนะลูก ไปกับใครกำลังใจจากพ่อจ๋า เป็นหยังพ่อจ๋าจั่งไปบ่ได้วะติพี่น้อง พ่อจ๋าเป็นคนที่ห่วงลูกแฮง ถ้าเห็นสายตาลูกโน่นนี่นั่นอยู่ใน พ่อย่าน พ่อหลาบ พ่อบ่อยากเข้าไปในห้องอัดนำอีหล่าอีก แต่น่าจะรู้เหตุผล ย่านุน่าสิเข้าใจ พ่อจ๋า ใจจริงพ่อจ๋าอยากไปเชียร์ให้ลูกอยู่ทุกลมหายใจ แต่แค่พ่อจ๋ามีเพลงมีอนาคตให้ลูก ลูกเข้าใจ ลูกเข้าใจ คุณย่าเห็นสายตาอีหล่าตอนกอดพ่อจ๋า สายตาเขาเข้าใจ แต่เขาก็มีความอาลัยอาวรณ์พ่อแหละ เพราะทุกครั้งที่ทำงาน ขึ้นเวทีพ่อจะอยู่กับอีหล่าตลอด แต่ครั้งนี้มันเป็นครั้งที่สำคัญในชีวิตมาก เหมือนอีหล่าเป็นทัพหน้าที่สิต้องออกไปรบเพื่อชัยชนะกลับมา เหมือนการไปสร้างบ้านเมือง สร้างอนาคตใหม่ให้พ่อๆ แม่ๆ ในเสียงวิหค แล้วก็ที่สำคัญสร้างอนาคตให้ตัวเอง สร้างชื่อเสียงให้อีหล่า โอกาสมันบ่มีง่ายๆ หาบ่ได้ที่เข้ามาแบบนี้แล้วได้เข้าห้องอัด ถ้าไม่ใช่อยู่กับพ่อนกพงศกร อีหล่าก็บ่มีโอกาสแบบนี้ พ่อไม่ไปด้วยคือมันมีเหตุผลร้อยแปดพันประการ เห็นสายตาพ่อที่เห็นดวงตาพ่อที่มองลูกแล้ว จุมพิตบนหน้าผากให้ลูก พี่น้องคะ รู้เลยว่าพ่อทั้งเป็นห่วง ทั้งกังวล ทั้งรัก ทั้งห่วง พ่อทั้งรักทั้งห่วงอีหล่า เพราะฉะนั้นอีหล่าต้องตั้งใจเฮ็ดดีๆ ให้กับพ่อ ลงทุน ลงแรง ลงทั้งชีวิตของพ่อเลย เพื่อหนู และก็แม่ๆ FC คอยเป็นกำลังใจให้อีหล่า พร้อมที่จะช่วยดันอีหล่าให้ไปถึงฝัน ดันเสียงวิหคให้มีชื่อเสียงก้าวไกล สมกับพ่อๆ แม่ๆ ในวงเพิ่นฝากความหวังกับไว้กับอีหล่า พาเสียงวิหคบินขึ้นสู่ ทะยานสู่ความปัง ความดัง ความมีเงินมีทอง หนูจะได้ทุกอย่าง เพลงนี้ขอให้เป็นเพลงที่พลิกชีวิตของอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค พร้อมทั้งหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร ให้สมดังความตั้งใจทุกประการ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครอง แล้วก็ซอยเชียร์ซอยดันให้อีหล่านำ ไหว้ พ่อบอกว่าให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง พ่อบอกว่าไหว้ไปหมดทุกอย่างเลยลูก เรามองไม่เห็น ไหว้ไปตั้งแต่บันได ไหว้แต่บัดลงรถพี้เลยลูก ไหว้ตั้งแต่ลงรถบัดเข้าห้องอัด เห็นหน้าห้องอัดไหว้เลย บ่เชื่อแต่ก็อย่าลบหลู่ ขอให้อีหล่าดังๆ ปังๆ ขอให้พาพ่อๆ แม่ๆ เสียงวิหค เปลี่ยนชีวิตทุกคน เปลี่ยนชีวิตฮอดเอฟซีพี้ละ เอฟซีก็พร้อมที่จะให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา หนูโชคดีที่เอฟซีรักหนูมาก พ่อๆ แม่ๆ ย่าๆ ข้างนอก ไกลๆ อยู่ที่ไกลๆ หนูรักหนูมาก หนูโชคดีมากลูก แล้วก็พ่อๆ แม่ๆ ในวงแฮงจะฮักหนูคักอีก พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้องขา อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมรอเชียร์รอกำลังใจให้อีหล่าน้อยนะคะ อ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค กับเพลงใจเสาะบนเกาะนาคี สวัสดีค่ะ